สเปคปั๊มหย่อนลึกสูงสุด 65 เมตร แต่หย่อนจริง 70 เมตร น้ำจะแรงแค่ไหน ไปดูกันครับ โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมงานของเรามาติดตั้ง ปั๊มบาดาลนะครับ ขนาด 750 วัตต์ ระบบ DC นะครับ ที่บ้านบ่อยางนะครับ ตัวนี้ลูกค้าใช้ปั๊มนะครับ เป็นของยี่ห้อโจไดนะครับ ตัวนี้รับประกัน 2 ปีแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ แผงเป็นแผงโมโนนะครับ 410 วัตต์ half cell นะครับ 3 แผ่นนะครับ ก็ บ่อตัวนี้นะครับ ลูกค้าปั๊มเก่าลูกค้าหย่อนไว้ประมาณ 70 เมตรนะครับ ตัวนี้เราใช้ปั๊มขนาด 710 วัตต์สเปค 65 เมตรนะ แต่เราหย่อนจริง 70 เมตรนะครับ เราแก้ไขโดยการปรับขนาดท่อนะครับ จากนิ้วครึ่งนะครับ ให้เหลือ 1.25 นิ้วนะครับ นี่เพื่อเพิ่ม head ของตัวปั๊มนะครับ และเพื่อ save งบของลูกค้าด้วยนะครับผม เพราะว่าลูกค้ากำหนดแค่ 3 แผงนะครับ แต่เราก็แก้โดยการใช้ปั๊มแค่ 1 แรงนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 064-790-0283 หรือ 092-683-8254 นะครับผม